ขึ้นขาตั้งคู่แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ ขันน้ำมัน ขัน น็อตน้ำมันเครื่องไว้เรียบร้อย แล้วก็ ขันน็อตเบอร์สิบสองยึดพักเท้าสี่ตัวนะครับ แล้วก็ดึงลงมาประมาณนี้ครับ พอให้ตัวนี้ดึงออกมาได้ไม่ต้องถอดท่อไอเสียก็ได้นะครับ ก็ถอดน็อตเบอร์แปดล้อมรอบ นะครับ แล้วก็ถอดสปริงนี้ด้วยนะครับ จะได้ขันน็อตเบอร์แปดตัวนี้ง่าย จะได้ไม่ติดแข็งด้วยนะครับ เอาคันสตาร์ทออกนะครับ มีน็อตเบอร์สิบยึดอยู่ ก็มีติ่งตรงนี้นะครับ เอากระติ่งตรงนี้สองตัว ใช้ไขควงแบนหรือ เทปกันยางก็ได้นะครับ งัด คอยคอนเคาะช่วยนะครับ แล้วก็ดึงออกมา คร่าวๆนะครับผม อันนี้ผมถอดแล้วประกอบเข้าไปพอคร่าวๆ เอาตัวนี้ออกมานะครับ เป็นตัวกด ลูกปืน ตัวนี้มี mark นะครับ มีขีดแล้วก็มีจุด ใส่ให้ตรงนะครับ แล้วก็ใช้ตัวที เบอร์สิบขันน็อต ตัวนี้ครับ เป็นอ่าง กวักน้ำมันเครื่องของชุดคลัตช์นะครับ มีเบอร์สิบยึดอยู่สองตัว น่าจะเป็นพอเป็นแนวทางนะครับ ก็น็อตเบอร์สิบออกมาครับ สองตัว ก็ใช้ตัวที่เบอร์แปดครับ ขันน็อต ตรงนี้สามตัว ก็แผ่นตัวนี้ออกมานะครับ ใช้ไขควงก็ได้นะครับ แต่ใช้ตัวทีจะถนอมกว่า ตรงนี้มีประเก็นนะครับ เปลี่ยนกันด้วย ตรงนี้จะ มีเศษเยอะก็เอาออกด้วยนะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ แซะตัว ด้านใน ที่เป็นเขี้ยวๆออกก่อนครับ ออกจากร่อง แล้วก็ใช้ บล็อกแบบนี้นะครับ จะมีตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็กสำหรับชุด ขัดตัวนี้จะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งสำหรับขันตัวนี้ครับ จะช่วยไม่ให้หัวน็อตเสียนะครับ จะถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้ สกัดได้นะครับ แต่ มันจะพังนะครับ อ๋อ ชุดแหวนสองตัวนะครับ ที่เป็นเขี้ยวๆให้แซะออกก่อนผมจะเข้ากับ ร่องน็อตนี้ไว้อยู่นะครับ ล็อกกันคลายนะครับ ควงแบนแซะออกก่อน จะมีสองตัวนะครับ จะเขียนว่าเอาไซส์นะครับ ก็เขียนเอาด้านเอาไซส์ออกมานะครับ จะเป็นนูนๆหน่อย อันนี้ก็มีแง่งนิดนึง เวลาใส่ก็ให้เข้าล็อก สีอันนี้ครับ อันไหนก็ได้ แล้วก็ดึงชุดคลัตช์ด้านในออกมา ตอนแรกจะยากหน่อยใช้ ไขควงแบนงัดช่วยนะครับ ขัดก้อนนะครับ ก็เอาลูกปืนออกนะครับ ลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ บล็อกคลัตช์ จะเป็นบล็อกพิเศษ ถ้าจะทำเป็นเบอร์สิบเจ็ดหรือเบอร์สิบสี่มาก็น่าจะดีเนาะ ต้องซื้อตัวนี้พิเศษมาด้วย น่าจะมีเหตุผลของเขานะ เป็นแบบนี้ มีแหวนตัวหนึ่งนะครับ เอาหยิบออกยากก็เอาออกพร้อมชุดคลัตช์ก็ได้ครับ ก็ยกออกมานะ ถ้าใครจะเปลี่ยนแค่ชุดคลัตช์ก้อนก็ ไม่ต้องถอดพวกนี้ก็ได้นะครับ แค่ถอดแค่ตรงนี้ก็พอ ถ้าจะเปลี่ยนยกชุดก็ ครับต้องออกมาพร้อมกันครับ ทั้งสามชิ้น หนึ่ง สอง สามครับ หมุนๆแล้วก็ดึงครับ มานี่ครับ ก็ อันนี้ นี่แหวนตัวนี้นะครับ จะมี ส่วนด้านในตรง แกน ชุดเกียร์นะครับ ก็จะมี บูทยาวตัวหนึ่ง แล้วก็บูท บูทสั้นตัวหนึ่ง จะเป็นตัวใหญ่ สองตัวนะครับ ส่วนนี้ก็มี บูทอันเดียว เป็นแหวนรองอันใหญ่ อยู่นี่ตัวเดียวนะครับ บางทีก็ติดออกมากับตัวนี้นะครับ ก็ต้องดูให้ดีเวลาใส่ใส่ให้ถูกนะครับ คราวนี้เรามาแยก แยกอันนี้กันนะครับ ก็ใช้ตัว T เบอร์สิบ ขันออกครับ ตอนแรกก็จะแน่นหน่อย ใช้ปากกาจับชิ้นงานนะครับ เท่าสองอัน ที่มีอยู่ ปากกาจับชิ้นงานให้มาจากกำเนิดนะครับ จะแน่นหน่อยนะครับ เป็นไม่ใช่สปริงสี่ตัวนะครับ จะเป็นสปริง ใช้การ บิดตัวของเหล็ก แผ่นเดียวครับ ประหยัดดี ประกอบง่าย ครับออกมา นี่ก็แหวน นะครับ สปริงคลัตช์ตัวเดียว อันนี้เป็น wave ร้อยสิบ i ตัวเก่านะครับ ดึงมาครับ ดึงถึงชุดก็ได้นะครับ นี่ครับ เป็นการแยกนะครับ แล้วโปรดคิดทำคลิปประกอบอีกทีนะครับ เป็นคลัตช์เป็นเหล็ก เป็นคลัตช์เป็นเหล็กสลับกันไปนะครับ นี่นะใครจะเปลี่ยน ครับ นี่มีแหวนรองหนึ่งตัวนะครับ เราประกอบอย่าให้หายด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผม